What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับอ้ายรีเนาะค่ะ ช่องอ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ วันนี้อ้ายรีพามากินกับข้าวอาหารไทยเนาะค่ะเนาะ กินอาอาหารอีสานไปแล้วก็กินอาหารไทยเนาะค่ะต่อวันนี้เนาะค่ะเนาะ กับข้าวอ้ายรีก็จะมีไข่พะโล้กับอาหารโปรดอ้ายรีเลย กินยามใดโอ้ยมักยามนั่นเนาะค่ะไข่พะโล้นะคะอ้ายรีซื้อมาสี่สิบบาทค่ะนี่เห็นไหม มีทั้งเนื้อมีทั้งไข่ และนี่ก็จะเป็นอ่า กะเพราเนาะค่ะกะเพราไอ้กะเพราหมูใส่ปลาหมึกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีของหมักจักหน่อยเนี่ยค่ะเนาะ ปิ้งตับไก่ใหม่ๆเนาะค่ะลีมักกินใหม่ๆแห้งๆเนาะค่ะเนาะ แบบว่านิ่มๆมาลีบ่ค่อยมักปานใดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะยาวนำมาลีเนาะค่ะกับข้าวง่ายๆแต่ก็แซ่บเนาะค่ะ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายแล้วบัดนี้หิวข้าว <laughs> หิวข้าวหลายค่ะ ร้านเจ้าเดิมเอ่อสี่สิบไอ้ยี่สิบบาทเนาะค่ะเพิ่นขายแซ่บอยู่เด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดให้เรากิน มาเด้อค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ ดีมากที่สุดเลย แซ่บ ท้องก็ห้องนะคะ หิวข้าวอะไร สุดยอดค่ะ สุดยอดความแซ่บ ฝนตกครับก็เศร้าอย่างนะคะตกจะเศร้าอ่ะ พายุเขาเนาะค่ะเนาะ ไปเสียบ่ได้ กินข้าวง่ายๆค่ะ อยู่ในเมือง เสี่ยงเดียวเนาะค่ะเนาะบ่มีตลาดลาวนะคะถ้ามีตลาดลาวนี่คักเลยค่ะ ต้องมีน้ำรองคอนะคะเนาะ น้องมิวมันกินในนี่ค่ะ ไข่ตุ๋น อันนี้บ่ค่อยมักปานใดค่ะไข่ตุ๋นเนาะ มักกินขัวไข่มากกว่าใส่หมกพริกเนาะค่ะเนาะ ไข่ตุ๋นมันจืดเกินอันนี้บ่ค่อยมัก อืม คักโพดค่ะ อันนี้มักน้ำแหมเด้อค่ะ ตับไก่ มันนิ่มมันคาวค่ะบ่ค่อยมักปานใด ค่ะเวลาเราซื้อตับไก่เนาะค่ะเนาะมาผัดเนาะค่ะเนาะหรือว่ามาเฮ็ด อิหยังก็ช่างเนาะค่ะเนาะ เมนูเอ่อเป็นตับไก่ อ้ายรีแนะนำเนาะค่ะเนาะ ให้ซื้อตับไก่ที่มันแบบถ้า เอ่อ ให้ซื้อถ้ามักกินหวานๆเนาะค่ะตับไก่เนาะ หวานๆมันๆนี่ให้เลือกแบบตับที่บ่ค่อยแดงปานใดเนาะค่ะเนาะ มันสิอร่อยเนาะค่ะเนาะบางทีเพิ่นอ่าซุมเอื้อยซุมอ้ายอาจสิเห็นแบบเฮ้ยมันจืดแล้วมันเน่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็บ่แม่นเนาะค่ะมันหลายสาเหตุอาจจะ เขาแช่น้ำน้ำแข็งหลายก็ได้เนาะค่ะมันเลยจืดจังซี่นะคะเนาะ แช่น้ำแข็งหลายแช่น้ำแข็งนานเกินอะไรจังซี่นะคะเนาะอาจจะเป็นเยอะอันนี้ล่ะค่ะนะเยอะเกินเกินอัตรามันเลยซีด ตับมันก็เลยซีดเนาะค่ะบางทีก็อาจจะเป็นตับอ่อนก็ได้จังซี่เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากรีไปซื้อตับสิรีจะมักแบบอ่าเลือกตับที่มันแบบบ่ค่อยแดงนะคะเพราะว่ามันแดงมันจะคาวค่ะมันบะมัน มันสิออกหวานอยู่แต่บ่หวานหลายมันสิออกคาวๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้การเลือกซื้อตับไก่เนาะค่ะเนาะมาบอก ส่วนมากแม่ค้าเพิ่นแบบตับบ่งามแบบลูกค้าเห็นเขาสิบ่ชอบก็มันก็ใช่เนาะค่ะแบบนี้เนาะ การแบบ การที่แบบแม่ค้าเพิ่นเลือกเนาะค่ะเนาะ เอาไปบริโภคให้ลูกค้ามันกินเนาะค่ะ แล้วพูดถึงถ้าเราไปซื้อมากินนะสิอดีแนะนำให้เป็นตับที่บ่บ่ค่อยแดงปานใดจะแซ่บกว่า มันจะบ่ค่อยคาวหลายค่ะ คักอยู่เลยค่ะ มาเด้อค่ะ ข้าวเพิ่นยี่สิบบาท ข้าวเจ้าค่ะ ค่ะเลือกซื้อ ใหม่ๆยังหน่อย แฮมๆ มากินตับไก่ค่ะ ถ้าเป็นตับกันเอตับเอบ้านเฮาสิกะ แซ่บคือกันนะคะ ขาแล้วก็ปิ้งเอานะคะเนาะ กินดับเบิลนะคะบางอย่าง จะเป็นของหมักจะกินหลายค่ะเขา แต่ก็บ่พ้นส้มตำนะคะ ส้มตำอร่อยกว่า อร่อยค่ะ หอมมัน ยังต่อมิว โอ้ขนมนี่เนาะ ลีซื้อขนมมากินค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ซื้อมากิน มันสิมีไอ เขาเรียกอะไรนะน้องมิว
เม็ดธัญพืช เม็ดธัญพืชผสมกับ
อ๋อมันสิมีนี่ค่ะนี่ค่ะซองมันจะเป็นจังซี่ มันสิมีเม็ดอันนี้พร้อมค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์พร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เบเกอรี่แห้งเนาะค่ะเนาะอบแล้วก็ลูกเกด มีหลายอันนะคะอ่านภาษาอังกฤษบวก <laughs> อร่อยค่ะนี่มันบ่มันหลายมันแล้วแบบ เวลากินนั่นสิมันบ่ มันบ่ติดลิ้นนะคะมันเหมือนแบบเคลือบเคลือบไอเขาเรียกว่าเคลือบมันยังบ่ติดลิ้น กินเข้าไปแล้วมันก็คือแบบคือหายไปเลยคือเราบ่ได้แบบกินพวกมันพวกหยังจังซี่นะคะ เป็นคาบนี่อร่อยค่ะ แซ่บ ของ เอ็ม วี <laughs> ค่ะอยู่ค่ะ กล่องมันจะเป็นจังซี่ค่ะลีซื้อมากินบ่เป็นหยังมั้งเนาะมิวเนาะ นี่ค่ะมันจะเป็นจังซี่กล่องมันนะคะ ซื้อของ เอ็ม วี มากินค่ะอร่อยเด้อค่ะมันเป็น เอ่อเป็นเม็ดธัญพืชใช่ไหมน้องมิว มันสิมีผสมเหมือนที่ไอรีเว้าเหรอคะเนี่ยมันเป็นซองหนึ่งนะคะเนี่ยอร่อย มันจะเป็นเอ่อเบอร์รี่อมแห้งแล้วก็ลูกเกดอมแห้งแล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์แล้วก็สิมีเอ่อมะเมล็ดอย่างนะมิวอันหนึ่งอ่ะ เป็นเม็ดแบบ
สีขาวๆอะไรไม่รู้เขาเรียกอะไร
ตะตะหมูตะหมูอ่ะ นี่ค่ะกล่องอันเนี้ยอร่อยค่ะ อันนี้ว่าแซ่บแล้วก็มีประโยชน์พร้อมนี่ค่ะ น้องมิวมันสั่งมากินอ่ะขากอยู่อ๋อนี่ค่ะ อันเดียวค่ะ เนี่ย เมล็ดเพิ่นนี่ค่ะเป็นจังซี่นี่ มีครบหมดเลยค่ะนี่มันเป็นธัญพืชนะคะ กินแล้วมีประโยชน์ คาราเมียอะไรไม่รู้อะเม็ดคาราเมียนะ นี่ไงใช่ไหม
คาดา
คาราเมีย
คาดาเมีย
เออ เป็นเป็นเมล็ดค่ะมันบ่ติดมันบ่มันบ่ติดบ่ติดปากบ่หยังบ่ทำให้เฮาเอ้ยเขาเรียกนะนะ
ไข
เป็นไขมันติดลิ้นอีหยังพวกนี้นะคะอร่อยค่ะเนี่ยอันนี้ ที่แรกเห็นบอกว่ามันสิอร่อยอย่างเดียวพอกินแล้วอร่อยค่ะบ่ติดลิ้นบ่หยังแซ่บค่ะ คารีก็อิ่มแล้วค่ะวันนี้ อาหารไทยบ่ค่อยกินหลายปานใดแต่ก็แซ่บอยู่เนาะค่ะเนาะบ่คือส้มตำส้มตำนี่หมดถาดเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ต้องแบบบ่ต้องแบบว่าลีลอหยังกินหมดถาดซุมื้อเลยถ้าว่าลงคลิปจังซี่เนาะค่ะเนาะ ซุเทื่อบ่แม่นซุมื้อซุเทื่อเนาะค่ะเนาะ เว้ารัวแล้วค่ะเนาะอาลีเนาะค่ะอาลีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะขอบคุณซุเอ้ยซุอ้ายหลายๆเนาะค่ะเข้ามาให้กำลังใจลีเนาะค่ะเนาะอาลีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ่เว้าดังเบิดสีรำคาญอาลี <laughs> ลาละค่ะสวัสดีค่ะ